สวัสดีทุกท่านครับบูวีริชครับร้านพระเครื่องหลวงปู่หมุนนะครับวันนี้ แกะโชว์ก่อนส่งมอบนะฮะก็ต้องบอกว่า องค์นี้เนี่ยเป็นเตารีดเจริญลาภนะครับซึ่ง ผมว่าหลายๆคนน่าจะได้ดูในคลิปผมมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าองค์นี้เนี่ย มีน้องนะครับ น้องท่านหนึ่งนะครับรู้จักกันนะฮะก็เรียกว่าแบ่งบูชาไปนะครับผมเอ่ยชื่อได้เลยนะครับคุณต้นนะฮะก็หวังว่าเขาคงจะดูอยู่ด้วยนะก็เผื่อท่านใดนะครับซึ่งหลายๆคลิปของผมเนี่ย บางทีเนี่ย ลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆที่ต้องการจะเช่าเนี่ยอยากจะให้ทำคลิปไว้ดูนะครับก็ยินดีนะครับก็วันนี้เนี่ยนำมาให้ได้ชมกัน1รุ่นต้องบอกว่าแกะออกจากซีลนะครับก่อนส่งนะครับก็ต้องบอกว่าองค์นี้เนี่ยผมว่าไม่แน่ใจว่า น่าจะยังไม่เคย ทำมาก่อนนะสำหรับ คลิปวิดีโอนะต้องบอกว่าองค์นี้เนี่ย เป็นรุ่นเตารีดเจริญลาภนะครับต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่เรียกว่าได้รับความนิยมนะครับแล้วก็องค์นี้เนี่ยมีความสวยด้วยนะครับในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่า หาที่เรียกว่าสวยเนี่ยน้อยนะครับยากพอสมควรนะเพราะว่า พระที่มีความสวยเนี่ยคือเขาจะต้องหนึ่งเลยนะครับถ้าเป็นพระหล่อเนี่ยลืมบอกไปนะครับผมบอกรุ่นให้ครบก่อนนะครับ องค์นี้เนี่ยเรียกว่าเตารีดเจริญลาภนะครับเนื้อนวโลหะจัดสร้างเพียงเนื้อเดียวนะครับสร้าง999องค์นะครับหลวงปู่หมุนเนี่ยนั่งอยู่บนหินนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเนื้อที่ได้รับความนิยมนะครับเพราะว่า เนื้อถือว่าเป็นเนื้อหลักพระที่ได้รับความนิยมนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อหลักอีกหนึ่งรุ่นนะครับเนื้อนวโลหะจัดสร้างเพียงเนื้อเดียวนะครับแล้วก็การหล่อเนี่ยต้องบอกว่าสวยสดนะครับงดงามนะครับก็ทางผู้สร้างเนี่ย ข้อมูลน่าจะเรียกว่า มาตรงกันนะครับก็ต้องบอกว่า ผู้สร้างเนี่ยอยากที่จะทำพระที่เรียกว่าคล้ายๆกับหลวงปู่ทวดแล้วทีนี้เนี่ย พระที่ เป็นลักษณะพิมพ์ทรงของหลวงปู่ทวดเองเนี่ย จะมีความใหญ่หน่อยนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ก็นำรูปแบบนะครับเรียกว่ามาปรับปรุงแล้วก็ทำเรียกว่าให้เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่หมุนนะครับก็ได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับเตารีดเจริญลาภนะฮะก็มีความเล็กนะครับกระทัดรัดนะครับเมื่อเลี่ยมแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับ แต่ที่เราเห็นเนี่ยหลายๆองค์เนี่ยนะครับเห็นว่าเป็นสีออกน้ำทองเนี่ยเนื่องจาก ในการทำเนื้อนวโลหะเนี่ยทุกๆประมาณผมว่าประมาณ10กิโลนะอาจจะใส่ทองไปประมาณส่วนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้ เรียกว่าเป็นส่วนผสมแล้วก็ให้การหล่อนะครับ ญาติโยมนะครับแล้วก็ผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยก็นำทองส่วนหนึ่งนะครับมาใส่นะครับในระหว่างที่หล่อ ทีนี้พระที่ได้เนี่ยก็ ทำให้ เรียกว่าแก่ทองคำนะครับเพราะว่า จากการคาดประมาณกันนะครับก็1กิโลอาจจะใส่ทองคำเนี่ยส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยมีมูลค่าที่แพงนะครับแล้วก็สูงอยู่นะครับทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันนะครับทีนี้เนี่ยการที่เราได้เห็นนะครับพระที่เรียกว่า แก่ทองคำนะครับก็จะทำให้เห็นถึงความสวยงามเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเนื้อนวะเนี่ยจะออกหลายสีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นกลับดำนะครับหรือว่าออกเขียวหรือว่าออกแดงๆนะครับเพราะว่ามีส่วนผสมของทองแดงโลหะหลายอย่างนะครับผสมกันหรือว่าจะเป็นพลายเงินเองก็ตามนะครับเพราะว่าหนึ่งในนั้นเนื้อเงินเนื้อทองคำ เรียกว่า ก็เป็นส่วนผสมในนั้นด้วยอยู่เหมือนกันนะครับองค์นี้เนี่ยมีความสวยงามมากนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นพระรุ่นนิยมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับเตารีดเจริญลาภนะครับจัดสร้างปี 2542 นะครับวัดป่าหนองลมจังหวัดสระแก้วนะครับ สภาพนี้ต้องบอกว่าองค์นี้สภาพสวยงามมากๆนะครับเนื่องจาก การหล่อเนี่ยองค์นี้เนี่ยหล่อได้เต็มคมชัดนะครับหน้าหลังนี่คมชัดนะครับแล้วก็ ดูครับผิวเนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยจะเห็นว่าผิวเนี่ยออกเป็นน้ำทองเลยนะครับ นี่ใต้ฐานเนี่ยจะมีต่อโค้ดนะครับแล้วก็ หมายเลขกำกับนะครับจำนวนการสร้างเนี่ย999 องค์แม่องค์นี้ต้องบอกว่าพิเศษนะองค์นี้เนี่ยถ้าดูลึกๆลงไปเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามีรอยจานอยู่ด้วยนะมีรอยจานอยู่ด้วยนะแล้วดูครับหมายเลข987นะครับนี่ มีรอยจานตรงนี้นะครับเห็นได้ชัดๆอยู่นะครับถ้าลงกล้องนี่ยิ่งชัดกว่านี้เลยนะครับก็วันนี้เนี่ยให้ดูลักษณะเรียกว่ารวมๆนะครับถือว่า มาแบ่งปันให้ได้ชมกันนะครับก่อนส่งมอบนะครับแล้วก็ รวมถึงข้อมูลนะครับบางส่วนคร่าวๆนะครับก็เนื้อนวโลหะเนี่ยจัดสร้าง999 องค์นะครับแล้วก็นวโลหะเนี่ยมีส่วนผสมอยู่ด้วยกันหลายแบบหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทองแดงเงินนะครับแล้วก็ ชนวนมวลสารอื่นๆนะครับรวมถึงทองคำนะครับที่เราเห็นว่า สีเนี่ย เรียกว่าออกน้ำทองเนี่ยก็เนื่องจากในการทำเนี่ยส่วนผสมเนี่ยเรียกว่าสักประมาณ10กิโลเนี่ยก็จะต้องใส่ทองคำนะครับเพิ่มไปในปริมาณผมว่าน่าจะไม่ได้มากนักนะครับอาจจะ หนึ่งสลึงหรือว่า2สลึงโดยประมาณนะแต่ว่าในพิธีการหล่อเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามีทั้งผู้ที่มีจิตศรัทธาแล้วก็ญาติโยมเนี่ยก็นำทองคำเนี่ยอีกส่วนหนึ่งใส่ลงไปนะครับก็ทำให้ พระที่หล่อมาเนี่ย เรียกว่าแก่ทองคำว่าอย่างนั้นกันเลยนะครับก็มีความสวยงามนะครับแล้วก็จะออกผิวออกน้ำทองตามรูปที่เห็นนี่นะครับ องค์นี้มีความสวยงามมากนะครับนี่ขอบเขิบก็แม่ต้องบอกว่าองค์นี้หล่อได้เต็มนะ หล่อได้เต็มนะคือจริงๆเนี่ย แบบนี้นะครับถ้าเป็นหลวงพ่ออื่นนะครับก็อาจจะเรียกว่าปั๊มก็ได้นะครับหรือว่าหล่อก็ได้ทั้งสองแบบนะครับแต่ว่า ในส่วนของหลวงปู่หมุนเนี่ยจะเป็นลักษณะของการ หล่อขึ้นมานะครับนี่แล้วหล่อแบบนี้เนี่ย หาชมได้ยากนะครับเพราะว่าติดเต็มหมดเลยนะครับหน้าตาติดคมชัดนะครับรวมถึงเนี่ยบริเวณขององค์หลวงปู่เองนะครับเม็ดประคำแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยต้องบอกว่า ถือว่าสมบูรณ์นะครับองค์นี้นี่แม่ เรียกว่าสวยได้เลยนะครับสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับและได้สภาพเดิมๆหมายเลขนี่เอาว่าถือว่าเป็นเลขที่ดีด้วยนะครับแม่เราลองไล่จากด้านขวาไปขึ้นซ้ายบ้างก็ได้นะครับก็ต้องอาจจะมองในแง่ดีนะครับซึ่งเลขตรงๆของเขาเนี่ยจะเป็นเลข987นะครับนี่ มีโค้ดแล้วก็มีจานด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วก็อีกหนึ่งองค์ที่มีความสวยงามมากนะครับท่านใดมีแบบนี้นะ ผมยินดีรับเช่านะรวมถึงอื่นๆด้วยนะรุ่นอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็เกจิอาจารย์ทั่วไปยอดนิยมนะครับ ใครที่ต้องการจะปล่อยหรือจะเปลี่ยนหรือจะแลกเปลี่ยนนะครับสามารถส่งรูปภาพนะครับชัดๆด้านหน้าด้านหลังมาได้เลยนะครับทาง LINE ID ของผมที่ มีอยู่ที่เรียกว่า หน้าหัวโพสต์อยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์แล้วก็ส่งมาได้นะครับผมดูแล้วถูกใจนะครับผมรีบติดต่อกลับนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมอ่านแล้วไม่ได้ติดต่อกลับแสดงว่าพระองค์ที่คุณส่งมาผมอาจจะยังไม่ถูกใจแล้วก็ยังไม่ได้รับเช่านะครับก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับใครที่เพิ่งจะเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปของผมนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับสวัสดีครับ
ไม่ถูกใจ